สั่งซื้อเครื่องตัดหญ้า HONDA ราคา สองพันแปดร้อย ใช้ดีไหม มาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูการรีวิวการสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ ยี่ห้อ HONDA นะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าการสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าทางออนไลน์นี้มันจะดีไหมนะครับ เหตุผลที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อ HONDA แล้วก็ราคาไม่แพง เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเครื่องตัดหญ้า HONDA นะครับ ราคา สองพันแปดร้อย มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของเครื่องตัดหญ้าที่เขาส่งมานะครับ ก็ถือว่าแพ็คมาดีพอสมควรเลยนะครับนี่ ก็แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งเป็นเครื่อง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น ก้านตัดหญ้านะครับ ก็ทำการแกะดูก็ครบนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะประกอบไปด้วยสี่ชิ้นใหญ่ก็คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ HONDA จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับนี่ครับนี่คือก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ ส่วนในกล่องนะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่จับแล้วก็คันเร่งแล้วก็ ใบตัดหญ้านะครับ จะอยู่ในกล่องนี้นะครับนี่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น HONDA นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับมันนี่ครับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับนะครับ ซึ่งก็ประกอบไม่ยากนะครับ ซึ่งใน YouTube ก็มีเยอะนะครับ เราก็เลยจะไม่สอนนะครับเราก็สามารถเอาประกอบได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ครับที่เขาแถมมานะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะมีพวกเครื่องมือแล้วก็น็อตต่างๆนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการประกอบนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า HONDA นะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ ถามว่าเป็นของแท้หรือไม่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับ แต่ว่าเราก็สั่งซื้อนะครับ ตามที่เขาโฆษณานะว่าเป็น เครื่อง HONDA นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ก็เลยซื้อมาทดลองใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันราคาไม่แพง ก็เลยเอามาลองดูซิว่า ถ้าเราสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้รวมค่าส่งแล้วนะครับ มันจะใช้ดีหรือไม่นะครับ ตัวเครื่องก็ติดสติกเกอร์นะครับ ยี่ห้อ HONDA แต่ว่ามันจะแตกต่างจากเครื่อง HONDA ที่ขายอยู่ในห้างนะครับ ซึ่งเครื่อง HONDA ตัวนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ติดธรรมดานะครับ มันจะไม่นูนนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ยี่ห้อ HONDA ของญี่ปุ่นแท้นะครับ ตรงสติกเกอร์นะครับ หรือตรงยี่ห้อนะครับ มันจะเป็นรอยนูนขึ้นมานะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเลยนะครับ ถ้าเป็น HONDA ญี่ปุ่นแท้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่ขายอยู่ที่ห้างนะครับ อันนี้คือลักษณะของแท้นะครับ ถ้าเรามือจับเราก็จะรู้เลยครับว่ามันจะเป็นรอยนูนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่วางขายอยู่ที่ห้างนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราคาอยู่ที่ เก้ พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เราสั่งมานะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาท ก็ถูกกว่ากันประมาณ สาม เท่านะครับ วันนี้เราก็จะมาทดลองตัดหญ้าลูซี่นะครับ ซึ่งเป็นแปลงหญ้าลูซี่อายุประมาณ สอง เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูว่า เครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยจะสามารถตัดได้ดีแค่ไหนนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ หลังจากที่ทดลองใช้แล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับเครื่อง ตัดหญ้านะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นของแท้หรือไม่นะครับ เราก็เชื่อตามที่คนขายนะครับ บอกว่าเป็นเครื่อง HONDA นะครับ แต่อาจจะเป็นเครื่อง HONDA ที่ผลิตจากประเทศอื่นนะครับ ที่ไม่ได้ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นแท้ครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทเลยนะครับ แต่วันนี้เรามาทดลองใช้นะครับ เครื่องตัดหญ้า HONDA ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็คือเครื่องแรงสตาร์ทติดง่ายนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราตัดหญ้ารกๆนะครับ ตัดหญ้าต้นใหญ่ๆนะครับ แล้วเราเร่งเครื่องแรงๆนะครับ เครื่องมันจะนิ่ม เครื่องมันจะไม่สั่นนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ เวลาที่เราเร่งเครื่องเนี่ยมันจะไม่สั่นเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เลยมารีวิวนะครับ การสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าออนไลน์ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันถูกจังเลยนะครับ มันจะใช้ดีไหมนะครับ ก็เลยทดลองสั่งมาใช้ดูนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่คิดจะซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ ราคาไม่แพงมาก แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าผมก็จะทดลองใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ